ฮัลโหล สวัสดีค่ะ มาพบกับเกลเกลเลกานะคะ ในช่อง All Things Hair ค่ะ วันนี้นะคะเกล <laughs> วันนี้นะคะ เกลก็จะมาสอนทุกคนเซตผมค่ะ ที่เกลได้ inspiration มาจากคุณเวนดี้จาก Red Velvet นั่นเอง เป็นทรงผมสุดฮิต ซึ่งบอกเลยว่าผมทรงเนี้ยสามารถเข้าได้กับทุกโครงหน้าเลยนะคะ แต่ก็แล้วแต่ชั้น layer ทรงผมของแต่ละคนด้วย ข้อดีที่ตั้งแต่เกลได้ลองทำผมทรงนี้มานะคะ ก็คือทำให้ผมของสาวๆเนี่ยดูมีมิติแล้วก็ดูมี volume มากยิ่งขึ้นทำให้หน้าของเราเนี่ยดูเรียวเล็กลงอีกด้วยค่ะ ก่อนจะไปดูกันว่าวิธีการเซตผมทรงเนี้ยมันมีการไล่ layer แต่ละระดับแต่ละสัดส่วนยังไงบ้าง หรือว่ามีวิธีเซตยังไงบ้าง เพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งที่ช่อง All Things Hair กันก่อนนะคะ
ก่อนอื่นเพื่อให้ได้ทรงที่สวยเป๊ะนะคะ นอกจากการเซ็ตผมแล้วตัวช่วยที่จะช่วยให้ผมมี volume เด้งสวยก็คือ Sunsilk Collagen Filler Super Shampoo และ Super Conditioner Volume Booster บำรุงผมแบบเบาสบายด้วย Collagen Filler และ Lightweight Volume Complex ช่วยเติมความยืดหยุ่นแบบล้ำลึกแต่เบาสบาย เพื่อผมนุ่มลื่นมี volume เด้งสวยไม่ขาดง่าย
เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำผมกันเลยดีกว่านะคะ การตัดผมทรงเวนดี้เนี่ยก็จะมีความยาวเป็น 3 step ด้วยกันค่ะ step แรกนะคะก็คือความยาวของหน้าม้านั่นเอง ก็จะต้องเป็นหน้าม้าซีทรู step ที่ 2 นะคะ ก็คือความยาวส่วนกรอบหน้าที่มี volume ตั้งแต่ความยาวตรงนี้ถึงประมาณตรงนี้นั่นเองค่ะ step ที่ 3 นะคะ ก็คือ step สุดท้ายก็คือผมที่เกินออกมาจากคางนั่นเองค่ะ บริเวณนี้นั่นเองเอาละค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำส่วนล่างกันก่อนเลยนะคะ แล้วก็ค่อยๆไล่ขึ้นไปข้างบน ส่วนล่างที่เกลหมายถึงก็คือบริเวณตรงนี้นั่นเอง เกลก็จะทำการหนีบผมนะคะ เก็บรวบตึงไปก่อนนะคะ เพื่อที่จะทำส่วนล่างได้แบบถนัดๆ และอุปกรณ์ที่ทุกคนจะต้องมีนะคะ ก็คือเครื่องหนีบผมนะคะ เกลจะเปิดไปที่อุณหภูมิ 160 ถึง 180 ค่ะ วิธีการหนีบนะคะ อยากให้เพื่อนๆตั้งใจดูดีๆค่ะ เพราะว่ามันจะมีลักษณะเป็นแบบ S curl คือการหนีบเข้าหาใบหน้าก่อนแบบนี้ เสร็จแล้วก็บิดน้องเขาออกนะคะ ให้เหมือนเป็นรูปตัว S ค่ะ นี่ อุ้ยน่ารักอะเหมือนหางเป็ดเลย นี่ก็คือส่วนล่างที่เราได้มานะคะ ก็จะเห็นว่ามันมีความแบบเป็ดออกมาสองข้างแบบนี้นั่นเอง ต่อไปส่วนที่2นะคะ เกลก็จะทำการแบ่งผม ใครที่มีผมเยอะนะคะ เกลก็แนะนำให้แบ่งผมเป็น2 step การหนีบในชั้นนี้นะคะ ก็จะเป็นการหนีบแบบ C curl ซึ่งก็คือแบบนี้นั่นเองค่ะ นี่ก็คือเป็นการม้วนงุ้มเข้าใบหน้าเลย แต่ระวังโคนฟีบนะคะ เกลก็จะแนะนำให้หนีบตั้งแต่ตรงนี้เรายกโคนเหมือนเป็นตัว C มาเลยฟึบ เห็นไหมคะ มันก็จะมีความงุ้มๆแบบนี้ ถ้าเราแอบแบบเปิดผมนี้เบาๆ เราก็จะเห็นแบบตัว S อยู่ข้างใน เห็นไหม ชั้นสุดท้ายของ step ที่2 ทำเหมือนเดิมเลย และนี่ก็คือการไล่ layer 2 step ของเรานะคะ ก็จะเห็นว่ามันมีทั้ง S curl แล้วก็ C curl ปนๆกันอยู่แบบนี้ ถ้าใครที่ทำการไล่ layer แบบด้านบนเนี่ยมีความสั้น มันก็จะเห็นตัว S curl ด้านหลังชัดขึ้นไปอีกนะคะ ก็จะยิ่งดูน่ารักขึ้นอีก step ที่ 3 นะคะ คือ step สุดท้ายแล้วก็คือ step ของหน้าม้าซีทรูเราจะทำการหนีบผมหน้าม้านะคะ ให้มีความงุ้มเข้ากับใบหน้าก่อนเลยอันดับแรก ซึ่ง point หลักของหน้าม้าซีทรูทรงผมของเวนดี้เนี่ย เขาจะมีการแบบทำให้หน้าม้าส่วนกรอบหน้าเชื่อมกับผมบริเวณส่วนกรอบหน้าเข้าด้วยกัน เราก็ดึงส่วน หน้าม้ากรอบหน้าออกมานะคะ แล้วเราก็หักแบบนี้ให้มันเป็น S curl นะคะ แล้วเราก็ใช้ที่หนีบเนี่ย หนีบเขาไว้ นี่สิ่งที่ได้ก็คือเหมือนน้องเขาก็จะมีความโค้งไปแบบนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็อย่าลืมใช้ setting spray นะคะ เซตบริเวณกรอบหน้าม้าตรงนี้ แล้วก็ทำการเปิดผมนะคะ เพื่อให้เห็น S curl ข้างในนะคะอย่างนี้ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับวิธีการเซ็ตผมทรงเวนดี้ที่เกลนำมาฝากในวันนี้ ถ้าชอบก็อย่าลืมฝากกดติดตามช่อง All Things Hair ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย